สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบาทนะครับผมวันนี้อยู่เกม Speed Drifters นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีรถ A คันใหม่มาอีกแล้วครับผมเนี่ยมันชื่อว่า Celestial Warrior นะครับรูปทรงก็จะแบบประมาณนี้นะครับผมเท่เอาเรื่องนะครับซึ่งคันนี้เนี่ย กราฟอะไรก็ดูดีนะครับผม skill เนี่ยแปลกนิดนึงนะครับมันบอกว่าเมื่อเราตกจากอันดับ1ครั้งแรกนะครับ nitro และ mini boost บวก 6% นะครับผม และถ้าหากตกจากอันดับ1นานกว่า8วิเนี่ย power จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าครับ คือแบบว่าเอาง่ายๆคือ รถคันนี้ ถ้าวิ่งที่1อ่ะไม่เก่ง ต้องวิ่งที่2นะครับผมหรือไม่ก็แบบวิ่งอยู่แบบไม่ใช่ที่1อ่ะนะครับผมมันถึงจะเก่งนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าจะแรงเอาพอสมควรนะครับเพราะว่ามันบอกว่า power เนี่ยจะเพิ่มขึ้น2เท่าเลยนะครับแล้วก็การได้รถคันนี้มาก็คือเป็น workshop นะครับตอนนี้เนี่ยผมมี 152,000 เพชรเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเอาถาวรเสียกี่เพชรนะครับผม let's go สุ่มกันเลยครับผมบอกเลยว่ายับยับแน่นอน เอาเฮ้ยมาว่ะถาวรมาเลยไหมเนี่ย10 วันครับผม ได้มา3ช่องในการสุ่ม10ครั้งแรกนะครับถือว่าโอเคอยู่นะแต่ก็อะไรไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่องท้ายๆก็คือ รู้กันนะครับผมว่าได้ยากขนาดไหนอ๋อแล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยรถคันนี้นะครับใช้คูปองในการสุ่มได้ด้วยนะครับผมซึ่งไอ้หลอดม่วงเนี่ยก็คือใช้คูปองซื้อได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาคูปองมาสุ่มได้ด้วยนะครับผมคือตอนนี้ผมยังไม่เสียเพชรสักเพชรเลยนะ เราก็เข้าสู่การใช้เพชรแล้วนะครับผมตอนนี้ขายประมาณ3ช่องนะครับก็จะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะเสียกี่เพชรครับ มาได้แล้วมาได้แล้ว ไม่มาว่ะ เข้าสู่ช่วง 6,000 เพชรครับผม ตอนนี้ใช้ไป 6,000 เพชรแล้วนะ 6,000 เพชรแล้วมาดิว ไม่มาว่ะโอ้ มาได้แล้วจริงๆมาเหอะ โอ้ มาแล้วครับผมสรุปแล้วนะครับ ใช้ไป 6,000 เพชรนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือตอนแรกเนี่ยผมใช้ คูปองหมดเลยนะครับผมก็คือคูปองเนี่ยคือเหลือ4เลยนะก็คือแบบว่าหมดนะครับแต่เพชรก็คือใช้ไป 6,000 เพชรด้วยนะครับผม สำหรับการอัพนะครับรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอัพขวาหมดเลยครับผมเครื่องยนต์สายขวานะครับขับเคลื่อนเล่นสายขวานะครับเชื้อเพลิงไม่มีสายนะครับเทอร์โบไม่มีสายแล้วก็เอ็นแทงสายขวานะครับผมเป็นสายที่นักแข่งจีนเนี่ยเขาแนะนำมานะครับว่ามันแรงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่า CWW มันเท่าไหร่นะครับแต่คือเอาจริงเนี่ย skill เราก็ดูไม่ได้นะเพราะว่าในโหมดทดลองเนี่ยมันไม่มีที่1ที่2ไงนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถเห็นแค่แบบ CWW เฉยๆของรถคันนี้นะครับ skill มันจะติดจริงๆก็ต่อเมื่อเราอยู่ที่2อ่ะ โอ้308นะ แต่ลองดูแบบ ECU นะครับผม ECU 319.4 นะครับแล้วก็ nitro สวยดีนะ nitro เป็นแบบว่าสีฟ้าๆนะครับผม แต่เอาจริงๆนะรถคันนี้คันเล็กมากเลย เป็นรถ A คันเล็กมากนะครับผมตอนแรกนึกว่าแบบคลาส B เนี่ยคันขนาดนี้นะครับมาเดี๋ยวเอาไปลง rank กันนะครับว่ารถคันนี้วิ่งตามที่1เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับ Let's go มาครับผมก็เดี๋ยวอย่างแรกนะครับผมจะขึ้นที่1ก่อนแล้วก็ให้เขาแซงไปนะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันก็คือต้องตกจากที่1ก่อนนะครับผมแล้วก็เราจะอยู่หลังจากที่1 8 วินะครับให้ผมแบบอยู่ที่2ที่3อ่ะประมาณนี้นะครับผม8 วิแล้วก็จะดูได้ว่ารถมันจะแรงขนาดไหนเมื่อ skill มันติด2เท่านะครับ เดี๋ยวผมนี่ skill ติด เดี๋ยวผมต้องขึ้นที่1ก่อนผมขึ้นที่1แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาแซง แซงดิเพื่อนเนี่ยแซงดิเนี่ยไม่กด nitro skill ติดแซงเร็วๆแซงแซงไปแล้วใช่ป่ะเราต้องอยู่ที่2ประมาณ8 วิ8 วิยังเนี่ย8 วิยัง <laughs> น่าจะ8 วิแล้วนะครับ โอเคผมว่าผมอยู่ที่2ประมาณ8 วิแล้วนะ มาดูความเร็วดิ อ๋อก็เร็วอยู่นะ ให้แซงใหม่ได้ป่ะ skill ติดแล้วเนี่ยอ๋อ ต้องอยู่ที่2 8 วิก่อนเพื่อนๆเองนำค่าไปดิ เองนำค่าไปสิเพื่อน อย่าแซงดิกิตอย่าเพิ่งแซง อยู่ที่2ก่อน โอเคผมว่าผมน่าจะตอนนี้เนี่ยความเร็วน่าจะเป็น2เท่านะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยเท่าไหร่นะครับผม นี่ตอนนี้เนี่ยน่าจะ2เท่าแล้วนะ skill ความเร็วอะไรน่าจะ2เท่านะครับ ผมอาจจะขับแย่ๆหน่อยนะเกมนี้นะครับผมเพราะว่าต้องการอยู่ที่2อุ้ยแรง โอเค แต่ขับง่ายมากเลยนะคันนี้นะครับ คือเลี้ยวอะไรแบบเลี้ยวตามมือเป๊ะๆเลย โอเคเดี๋ยวผมเข้าเส้นชัยเลยดีกว่านะครับสรุปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ารถคันนี้นะครับ skill อะไรก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดเจนมากอะว่าแบบมันเร็วขึ้น2เท่าเพราะว่าแบบมันไม่มี skill เด้งบอกอีกรอบหนึ่งอะว่าแบบมัน2เท่าแล้วนะครับผม แต่คือผมก็พยายามที่จะขับตามที่1ให้ได้8วินะ พอหลังจาก8วิเนี่ย skill มันก็ไม่มีการเด้งมาบอกไงว่าแบบเนี่ย2เท่าแล้วอะไรอย่างงี้นะครับผม มาครับผมเดี๋ยวรอบนี้นี่ครับผมจะไม่วิ่งออกจากเส้นชัย5วิแรกเลยนะครับเพื่อเอาการันตีเลยว่ารถผมมันจะ skill แรงขึ้นคูณ2นะครับผมเพราะว่าเอาจริงรถคันนี้เนี่ยเหมาะกับด่าน2รอบนะครับถ้าด่านรอบเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่เหมาะนะครับผมเพราะว่าด่าน2รอบจะมีโอกาสได้แบบ แซงขึ้นมาเป็นที่1ได้นะครับแต่รอบเดียวเนี่ยมันสั้นไปนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะยังไม่ออกนะครับ skill รถติดแล้ว1ผมจะเอา skill คูณ2 3แล้ว4วิ5วิแล้วครับผมมา อ๋อเราจะเห็นได้นะครับว่าเวลา skill ติดอ่ะมันจะขึ้นว่ามี skill รูปรถของเรา2ลูกด้านบนซ้ายนะครับ โอเคมาคูณ2แล้ว โอ้โหแป๊บเดียวตามทัน หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยตกใจหมดคันนี้ อุ้ยแรง โอ้ยที่2เราขึ้นเป็นที่2แล้วเอาแล้วไงจังหวะนี้มาแล้วครับผม คูณ2อยู่ตอนนี้คูณ2อยู่เพราะว่าที่1อยู่ข้างหน้าเรา มาไอ้ที่1นี่ขับเร็วเหมือนกันเนี่ย มาดิครับพี่คูณ2ครับน้องๆอุ้ยเกือบตกเกือบตก ผมลืมใช้ ECU อ้าวที่หนึ่งมันขับชนนะ มาดิครับผมที่หนึ่งแล้ว อ๋อพอเป็นที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารถช้าลงอย่างเห็นได้ชัดว่ะ พอขึ้นไปที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยแรงนะครับ <laughs> แต่พอแบบว่า พอเราตามที่หนึ่งอยู่อะรถมันแรงดีนะครับผม แต่ถือว่ารถคันนี้เอาจริงๆก็ เดี๋ยวลองเกมหน้าเดี๋ยวผมจะลองวิ่งอันดับหนึ่งตลอดเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาครับเดี๋ยวเกมนี้จะเอาที่หนึ่งตลอดนะครับแล้วดูดิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะผมว่ารถคันนี้ ถามว่าดีไหมนะครับ มันดีสำหรับคนที่แบบไม่ได้ที่หนึ่งบ่อยๆอ่ะ <laughs> นี่ skill รถติด โอ้โหเบียดผมเก่งเหลือเกิน มา เนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับถ้าเทียบจากเกมเมื่อกี้เนี่ย ตอนผมอยู่ที่หนึ่งเนี่ยรถมันเอาจริงๆนะโอ้ย มันก็แอบเต่าๆนะครับผม โอเคอยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่ตลอดนี่หว่ากิจเอ้ยน้องใช้แต่คันนี้เลี้ยวง่ายนะครับผม ลืมใช้ ECU อีกแล้วกิจ แต่ถ้าสมมติสังเกตดีๆนะครับ คือ มันไม่มี skill อะไรโผล่ขึ้นมาเลยเว้ย คือมันกลายเป็นรถ A เปล่าๆคันหนึ่งเลยนะครับ เวลาเราอยู่ที่หนึ่งนานๆอ่ะ เนี่ยดูดิ คือถ้าสมมติว่าดูบนซ้ายของจอครับ ไม่มี skill อะไรเลยนะ ของรถอ่ะ มีแค่ skill สัตว์เลี้ยงอะ ถือว่าเป็นรถ A แบบเปล่าๆเลยอะ ตอนอยู่ที่หนึ่งแบบตลอดอะ โอเค ถือว่ารถคันนี้ถ้าแบบ ขับเอาที่หนึ่งตลอดเลยอะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ เหมือนกับเป็นรถกระป๋องเปล่าๆคันนึง <laughs> นะครับผม สรุปแล้วนะครับสำหรับรถ Celestial Warrior คันนี้นะครับ มันเป็นรถที่เหมาะกับคนที่ไม่ได้ที่หนึ่งบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ต้องการที่จะได้ที่2อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบได้ที่1ตอนที่แบบว่าแซงเขาอะไรวะนี้สำหรับคนที่แบบว่า วิ่งได้ที่1ตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่เราวิ่งที่1ตลอดเนี่ยมันก็คือรถ A เปล่าๆคันหนึ่งที่ไม่มี skill เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราขับตามเนี่ยก็คือ ถือว่าแรงอยู่นะครับผมแต่ก็ สำหรับผมก็ไม่ใช่แนวผมนะเพราะว่าผมก็จะวิ่งเอาที่1ไงนะครับ ผมไม่ได้วิ่งเอาที่2นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ